สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูประสิทธิ์ เจษฎิอีกครั้งนะครับในวิชาสังคมศึกษาส23101 วันนี้จะนำเสนอเรื่องวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทย วัฒนธรรมไทย สำหรับความหมายของวัฒนธรรมไทยนะครับ วัฒนธรรมไทยหมายถึงลักษณะที่แสดงออก ถึงความเจริญงอกงามในวิถีการดำรงชีวิตของคนไทยทั้งด้านจิตใจสังคมและวัตถุ ที่เกิดจากการสั่งสมความรู้ของบรรพบุรุษและได้ถ่ายทอดความรู้นั้นมาสู่ชนรุ่นหลังต่อมาโดยได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับยุคสมัย เป็นสิ่งที่ดีมีคุณค่าที่ประชาชนชาวไทย ควรร่วมกันอนุรักษ์ไว้ กับลูกหลานต่อไป สำหรับประเภทของวัฒนธรรมไทยจะมีทั้งหมด 4 ข้อนะครับ 1. คติธรรม ได้แก่วัฒนธรรมทางศีลธรรมและจิตใจอันเป็นคติหรือหลักในการดำรงชีวิต ที่รับมาจากหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาและก็ศาสนาอื่นๆ 2. เนติธรรมได้แก่วัฒนธรรมทางกฎหมาย หรือขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นข้อบังคับหรือระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อสมาชิกในสังคมได้ปฏิบัติตาม สำหรับเนติธรรมจะมีบทลงโทษ ทางสังคมและก็บทลงโทษทางกฎหมายนะครับ 3. สหธรรมได้แก่วัฒนธรรมทางสังคมซึ่งเป็นมารยาทในสังคมที่สมาชิกทุกคน พึงปฏิบัติต่อกันในโอกาสต่างๆเช่นการไหว้การแต่งกายการรับประทานอาหาร ถ้า ไม่ปฏิบัติตามสหธรรมก็จะ ไม่ได้รับการยอมรับในสังคมถูกคนในสังคมรังเกียจ 4. วัตถุธรรมได้แก่วัฒนธรรมทางวัตถุที่คนในสังคมประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตประจำวัน หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆเช่นบ้านเรือนมัสยิดถนน รถยนต์โทรศัพท์มือถือ ลักษณะ และความสำคัญของวัฒนธรรมไทย ความสำคัญของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยเป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยทำให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมีความรักความสามัคคีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สำหรับลักษณะของวัฒนธรรมไทยจะมีทั้งหมด ดังนี้นะครับ8ข้อ ข้อ 1 เป็นวัฒนธรรมแบบเกษตรกรรมเพราะสังคมไทย ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก 2. เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือการกุศล ศรัทธาในการทำบุญ 3. เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือเครือญาติ มีความผูกพัน และก็ความรักในครอบครัวนะครับ อันนี้จะยึดถือและเคารพผู้อาวุโส 4. เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ 5. เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือพิธีกรรม สังคมไทยจะชอบจัดงานพิธีกรรมต่างๆ มากมาย เห็นชัดเจนจากงานแต่งงาน งานศพต่างๆครับ นักเรียนคงจะเห็นนะครับว่า เวลาจัดงานเขาจัดงานนานแค่ไหน มีพิธีกรรมมากมายแค่ไหนนะครับ 6. เป็นสังคมที่มีเอกลักษณ์ทางด้านศิลปกรรม เช่น จิตรกรรม สถาปัตยกรรม ศิลปกรรม นาฏยกรรม เป็นต้นนะครับ 7. เป็นวัฒนธรรมที่นิยม ความสนุกสนาน เพราะสังคมไทย ชอบ สนุกสนานนะครับ รื่นเริงเฮฮาได้ทุกเทศกาล 8. เป็นวัฒนธรรมที่มีการผสมผสาน เนื่องจาก ในสมัยอดีตมีอารยธรรมมาจากจีนและก็อินเดียเข้ามา ไทยก็รับเข้ามาทั้งด้านอาหาร ด้านวัฒนธรรมประเพณี ด้านความเชื่อต่างๆ ในสมัยปัจจุบัน เป็นยุคโลกาภิวัตน์ มี วัฒนธรรมหรืออารยธรรมตะวันตกเข้ามา คนไทยก็เปลี่ยนแปลงก็รับอารยธรรมตะวันตกเข้ามาเปลี่ยนแปลง แล้วก็เข้ามาประยุกต์เข้าเป็นวัฒนธรรมของตัวเอง ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาไทยหมายถึง องค์ความรู้ ความสามารถ และทักษะของคนไทย อันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ เลือกสรร ปรุงแต่ง สมดุลกับสภาพแวดล้อม และเหมาะสมกับยุคสมัย เป็นองค์ความรู้และความสามารถในส่วนรวม ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับชาติ ความสำคัญของภูมิปัญญาไทยมีดังนี้นะครับ เกิดประสบการณ์ที่ใช้ในการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นพื้นฐานความสามัคคีในชุมชน เป็นพื้นฐานในการพัฒนาวิถีชีวิตและสังคมชุมชน การพัฒนาภูมิปัญญาไทย การพัฒนาภูมิปัญญาพื้นบ้านให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ส่งเสริมและเผยแพร่ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ปลูกฝังค่านิยมในภูมิปัญญาไทย ประเภทของภูมิปัญญาไทย สำหรับภูมิปัญญาไทย สามารถแบ่งออกได้เป็น 10 สาขาหรือ 10 ประเภทดังนี้ 1. เกษตรกรรม เช่นการทำเกษตรแบบผสมผสาน 2. อุตสาหกรรมและหัตถกรรม เช่นการทอผ้า การทำเครื่องจักสาน ทำเครื่องปั้นดินเผา 3. การแพทย์แผนไทย เช่นการนวดแผนโบราณ ยาสมุนไพรต่างๆ 4. การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่นการทำแนวปะการังเทียม 5. กองทุนและธุรกิจชุมชน เช่น การจัดการกองทุนของชุมชนในรูปแบบสหกรณ์ออมทรัพย์ 6. สวัสดิการ เช่น การจัดตั้งกองทุนสวัสดิการ การรักษาพยาบาลของชุมชน 7. การจัดการองค์กร เช่น กลุ่มประมงพื้นบ้าน กลุ่มเกษตรกรต่างๆ 8. ศิลปกรรม เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม นาฏศิลป์ 9. ภาษาและวรรณกรรม เช่น การทำสารานุกรมภาษาถิ่น 10. ศาสนาและประเพณี เช่น การบวชป่า สืบชะตาแม่น้ำ การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทย มีดังต่อไปนี้นะครับ 1. การเผยแพร่วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยให้กว้างขวาง 2. การปลูกฝังวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยให้กับเยาวชน 3. การร่วมมืออย่างจริงจังของทุกภาคส่วนในสังคม 4. การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยและนำผลที่ได้จากการศึกษามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต 5. การปฏิบัติตามกรอบของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม เราจะเห็นนะครับว่าวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทยมีความสำคัญต่อคนไทยเป็นอย่างมาก ทุกคน โดยเฉพาะเรา เป็นเยาวชนของชาตินะครับ ต้องมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และก็ดูแลสืบสานวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่สืบต่อไป สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็มีชิ้นงานให้พวกเราทำนะครับ ให้นักเรียนทำใบงาน เรื่องภูมิปัญญาไทย ลงในกระดาษ A4 ตามแบบฟอร์มต่อไปนี้นะครับ วาดภาพตกแต่งระบายสีสวยงาม ก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้อง ในกรอบสี่เหลี่ยม ก็คือให้วาดภาพ ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ วาดภาพภูมิปัญญาไทยหนึ่งภาพ วาดภาพระบายสีให้สวยงาม ห้ามปริ้น ห้ามพิมพ์ ห้ามให้คนอื่นวาดให้ ให้วาดด้วยฝีมือตัวเองเท่านั้น ให้เขียน ตามหัวข้อดังต่อไปนี้ ชื่อภูมิปัญญา ตามรูปที่เราวาดนะครับ ลักษณะของภูมิปัญญาไปดูว่าภูมิปัญญาที่เรา นำมามีลักษณะสำคัญยังไงบ้าง ให้อธิบายรายละเอียดของภูมิปัญญานั้นๆนะครับ คุณค่าของ ภูมิปัญญาหรือคุณค่าทางภูมิปัญญา อันนี้ก็คือบอกความสำคัญหรือประโยชน์ ของภูมิปัญญานั้นที่เราเอามา และสุดท้าย ครูต้องการให้พวกเราบอกเหตุผลที่เลือกภูมิปัญญานี้มาว่าทำไมถึงเลือก ภูมิปัญญานี้มานำเสนอในวันนี้นะครับ สำหรับใบงานเรื่องภูมิปัญญาไทย ก็ให้เรียนถ่ายลงในอัลบั้ม ในกลุ่มเรียนสังคมศึกษาชั้นม.3 ที่เรา ใช้ประจำนะครับ เดี๋ยวครูจะตรวจให้เอง นักเรียนพยายามทำงานส่งให้ครบ ถ้านักเรียนเห็นเพื่อนคนไหนไม่ส่งก็พยายามตามเพื่อนให้มาส่งให้ครบ เพราะทุกงานทุกชิ้นมีคะแนนนะครับ สำหรับวันนี้ หวังว่านักเรียนคงจะมีความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทยมากขึ้น สำหรับวันนี้ครูก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีเรียนทุกคนครับ